สวัสดีชาวราศีตุลนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาทำให้ตุลที่อยากจะทราบกับสถานการณ์ที่เพิ่งจะเลิกกันนะคะห่างกันได้ยังไม่นาน รักๆเลิกๆก็ได้นะคะมาดูซิว่าในช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขาจะติดต่อเรากลับมาหรือเปล่า จะได้ปรับความเข้าใจกันไหมนะคะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมว่าเราจะได้กลับมา return นะคะ กับท่านที่รักท่านที่รอเท่านั้นท่านที่ไม่เอาแล้วนะคะรู้ว่าสถานการณ์ของเรานั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้แล้วมันแย่มากแล้วนะคะคนที่จะพอคนที่จะจบแค่นี้ก็ฟังคำๆได้นะคะถ้าในกรณีที่ทัก ว่าเขาจะกลับมาเนี่ยเราสามารถที่จะปฏิเสธเขาได้เลยนะคะเนาะทุกอย่างขึ้นอยู่การตัดสินใจของเรานั่นเองนะเราเป็นผู้เลือกเป็นผู้ตัดสินใจ นะ สำหรับ ชาวตุลนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนั่นเองการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะการเปิดไพ่ก็อย่างที่บอกนะคะเป็นพลังงานโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางทีสามารถที่จะสลับกันก็ได้ตรงนี้ไม่แน่ไม่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง พิจารณาเองนะคะ <laughs> ว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหนบ้างหรือถ้าอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องสุ่มไม่ต้องเดาเนี่ยนะคะว่า อะไรยังไงก็สามารถ เข้ามาดูดวงของเราโดยตรงเลยนะคะได้ฝากดีไลน์ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะการดูดวงของอาจารย์ก็จะดูแบบเปิดไพ่ นะคะส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะแล้วก็ดูซิว่าปีนี้นะคะวันเกิดของคุณเนี่ยนะคะที่ให้มา อะไรจะเด่นอะไรจะเฮงจะดีจะปังในปีนี้หรือว่าอะไรที่จะส่งผลเสียในปีนี้บ้างจะได้ ไปให้ถูกที่นะคะระวังให้ถูกจุด นั่นเองนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะคะสำหรับการดูดวงเนาะเอาละค่ะเข้าสู่พลังงานรวมนะคะเรื่อง ความสัมพันธ์ที่ห่างๆกันไปนะคะมี The Sun เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะชาวราศีตุลสิ่งไหนที่คุณหวังสิ่งไหนที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยนะคะความรู้สึกที่มัน อิ่มเอมเปรมปรีที่มันอยู่ในใจเนี่ยนะคะมันจะเกิดขึ้นเพราะว่านี่เป็นไพ่หลัก แต่ณ ช่วง การดำเนินเรื่องเนี่ยนะคะก็คือว่า มี The Tower เข้ามาประกบกับไพ่ The Sun นะคะแต่ไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่หลักเนาะไพ่นี้เป็นไพ่ข้างๆเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้เป็นระยะเวลาที่จะต้องพังที่มันจะต้องแบบว่าเรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันก็ได้นะ แบบรวดเร็วฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ๆก็ทะเลาะกันฮื่อลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบไม่ตั้งตัวเลยถึงแม้ก็เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้เป็นเรื่องก็ได้เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่า เราจะทะเลาะกันเลยด้วยซ้ำนะคะซึ่งมันก็เกิดขึ้นแล้ว จะเป็นลักษณะที่อยู่ในช่วงของเวลาเราจะต้องหันหลังให้กันนะคะ กลับเข้ามุมนะคะ มุมใครมุมมันนะช่วงเวลานี้นั่นเอง รอให้สถานการณ์มันคลี่คลาย รอให้อารมณ์เย็นขึ้นนะคะ ตอนนี้ คุณไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นการงงๆกับชีวิตนะคะ จะเอายังไงต่อไป ยังหาทางออกให้ตัวเองไม่เจอ ยังหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ แต่ใจ มันรู้สึกนะคะ ใจที่ยังรักอยู่ ยังคิดถึงเขาเสมอ ยังเป็นห่วงเขานะคะ คือ คุณก็ยังรักแหละ ยังมีใจคิดถึงเขาแหละ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะปล่อย อยากจะลืมมันไปบ้าง อยากจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปลดปล่อย เขาออกไปจากชีวิตนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่โฟกัส ตัวเองค่อนข้างที่จะรักเกียรติรักศักดิ์ศรี มีความหยิ่งๆทะนงในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจะให้เข้าไปง้อเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก ชาวราศีตุลคุณจะไม่ทำนะคะ เสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า จะเป็นลักษณะนั้นนะ ค่อนข้างที่จะอีโก้ทิฐิ แรงนะคะ การกระทำของเราเนี่ยคือจะทำแบบเฉยๆ แบบไม่สนใจเขาอะไรอย่างเงี้ย รอให้เขา กลับมาง้อเรา รอให้เขา action นะคะ รอให้เขาวิ่งตามเรา จะเป็นในลักษณะนั้นนะ เราก็นะคะทำงานของเราไป ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ มุ่งมั่นตั้งใจกับเรื่องงานเรื่องการของเราเนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ยนะคะ ให้บรรลุรู้ล่วงกับเรื่องงาน เรื่องความรู้สึกเนี่ยคุณเขาเรียกว่าเอาอยู่นะ เยียวยาจิตใจตัวเองได้ ถึงแม้ว่า จะคิดถึงเขาเนี่ยนะคะ จะรักเขาจะเป็นห่วงเขาก็ตาม แต่คุณจะไม่เอามาเป็นอารมณ์ ไม่เอามาเป็นปัญหาในที่ทำงาน หรือการดำเนินชีวิตของเราอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีตุลนะคะ ว่าเขาคิดยังไงบ้าง แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ กลับมาอยู่นะ เพราะไพ่เดอะซันเนาะเป็นไพ่หลักไงนะคะ ยังไงซะ ไม่แคล้ว ขอดูความคิดความรู้สึกของเขานะคะ เด็ก ไพ่เด็กถือคทาเนาะเป็นไพ่หลัก เขาเด็กกว่าคุณหรือเปล่านะ ได้ไพ่เด็กขึ้นมาเนี่ย หรือไม่ก็มีลักษณะที่ความคิดความอ่านเป็นเด็กก็ได้นะคะ ยังไม่โต The Tower ขึ้นมาในตำแหน่งเดียวกันอีกแล้วนะคะ มันเกิดขึ้นแบบที่ไม่คาดฝันเนาะ มันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ ไพ่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ในส่วนของเขาเนี่ย ความคิดความรู้สึก อุ้ยเสียใจนะ เสียใจมากเลย สามดาบเกิดขึ้น แสดงว่านะคะ คุณเป็นคนบ้างาน เป็นคนที่ไม่สนใจเขาหรือเปล่า เขาหนักกว่าคุณนะคะ ดูจากหน้าไพ่เนี่ยเขาหนักกว่าคุณนะ คือ เราเลิกกันไปห่างกันไปอย่างเงี้ย เราก็อยู่กับสิ่งที่เรามีได้ไง อยู่กับงาน อยู่กับความรับผิดชอบของเรา อยู่กับสิ่งที่เราทำ ปล่อยความรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ยึดมั่นถือมั่น แต่เขาเนี่ยเสียนะคะ ค่อนข้างที่จะอาการล่อแร่เหลือเกิน มี10ดาบเกิดขึ้นนะคะ คือมัน เขาเรียกว่า ปางตายอยู่นะ ลุกไม่ขึ้นนะ นะคะ หรือไม่ก็ทำให้เขาเสียใจจนเขาเรียกว่า แทบที่จะกินไม่ได้นอนไม่หลับ อย่างนั้นดีกว่านะคะ เขาอยากกลับมาเหลือเกินน่ะ ไพ่สรุปของเขาเนี่ยนะคะ อยากกลับมานะ อยากกลับมาเคลียร์ กลับมาให้เราเป็นเหมือนเดิม อยากจะ คุยกันเหมือนเดิมนะคะ 3ถ้วย 3เหรียญเนี่ย ยังไงก็อยากที่จะกลับมา ใช้ชีวิตเหมือนเดิม เขาไม่มีคนคุย เขาไม่มีคนที่ปรึกษาเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังยึดมั่นถือมั่น ยังยึดติดในอารมณ์ในห้วงแห่งความรู้สึกที่ มากมายอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจริงจังกับคุณนะ ในส่วนของเขานะคะ คือจริงจังในความรู้สึก เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ดูคนนาน แต่เมื่อ มั่นใจแล้ว เขาจะจริงจัง และเขาจะ มั่นคงในความรู้สึก เขาเป็นธาตุดินหรือเปล่า ไพ่ธาตุดินขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ในส่วนเขาเนี่ย ธาตุดินก็อย่างที่บอกนะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงอะไรยาก เมื่อรักใครแล้วก็มักจะจริงจัง มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน และเขาก็มีความหวังกับคุณว่า เรานั้นน่ะจะสามารถปรับความเข้าใจกัน นะคะ แล้วก็ เปลี่ยน อารมณ์ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติอะไรก็ได้ที่จะให้เรานั้นน่ะสามารถที่จะ balance ไปด้วยกันได้ เพราะว่าเขาจริงใจนะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจจริงๆนะคะ ไม่ได้เข้ามาหลอกมาลวงอะไรนะคะ หวังนะ หวังว่าเราจะได้เป็นคู่กัน หวังว่าเราจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาเหมือนกับว่าพยายามที่จะหาจังหวะหาโอกาส จะทักคุณไป จะโทรหาอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นการปรับความเข้าใจนี่แหละ แต่ยังไม่ใช่จังหวะหรือโอกาส คุณอาจจะหันหลังให้เขา คุณอาจจะเป็นคนที่ เมินเฉย นะคะ ไม่สนใจเขาก็ได้ เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปนั่นเอง แต่ยังไงซะ เขาก็ยังไม่ละความพยายามนะคะ เดี๋ยวจะมีข้อความมีการติดต่อจากเขาอยู่ หรือไม่ก็จะเป็นลักษณะที่เขาพยายามติดต่อคุณ แต่คุณไม่สนใจ คุณไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า มาดูว่ายังไงต่อ ช่วงมรสุมของชีวิต มรสุมกับความสัมพันธ์นะเนาะ คือเขาอยากที่จะให้กลับมานะ แต่เขาไม่รู้ว่าจะง้อยังไง ได้แต่รอเวลา รอให้อะไรมันดีขึ้นก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นการรอจังหวะรอโอกาส ในช่วงใดช่วงหนึ่งที่เขาจะติดต่อคุณกลับมานี่แหละ เพราะคุณนิ่งกับเขาเนาะ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ อีกหนึ่งเรื่องเนี่ย ในส่วนที่เขาเสียใจนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของใครที่มีช้อย มีตัวเลือก นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นรักสามเศร้าก็ได้ ในนี้อีกหนึ่งพลังงานนะคะ คุณมีไหม ถ้าคุณมีเนี่ยนะคะ เขาอยากบอกความรู้สึกว่าเขา เสียใจนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาก็รักคุณมาก มั่นคงจริงจังในความรู้สึก และเขาก็ แบกรับความรู้สึกนี้มานานแล้วด้วยนะคะ เขาก็เหนื่อยๆ ท้อๆอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ แต่เขาก็พยายามนะคะ พยายามแบกความรู้สึกนี้เอาไว้เพราะเขารักคุณ เพราะเขาอยากที่จะให้เรามีอนาคตร่วมกัน เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจ แล้วก็จริงใจต่อกันจริงๆนะคะ ในส่วนของเขาเนาะ ไม่รู้ล่ะนะคะ ไพ่ก็สลับกันได้ เราอาจจะเป็นผู้กระทำเอง หรือว่าเป็นผู้ถูกกระทำก็ได้ ยังไงซะ เรื่องนี้ก็จะมีในเรื่องของ บุคคลที่3เข้ามาด้วยนะคะ เป็นช้อยเป็นตัวเลือก รักซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูซิว่าท่านที่เป็นรักซ้อนเนี่ยยังไงบ้าง เขาคิดยังไงกับชาวราศีตุลนะคะ ถ้าในกรณีที่เขาเป็นฝ่ายมีนะคะ ถ้าเป็นรักซ้อนเนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยคุณจะไม่เอาเลยเนาะ คุณเหมือนกับว่า ฉันจะไม่ยอมพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเป็นรองใครอะ ฉันก็มีดีของฉันมากพอนะ ฉันก็เก่งนะ ฉันก็มั่นใจในตัวเองนะ มั่นใจว่าจะหาได้ดีกว่านี้ นะคะ เราก็เลยเหมือนกับว่าพยายามที่จะดีดตัวออกมาหรือเปล่า แหน่ ไม่ปล่อย ถ้าเขามีเขาก็ไม่ปล่อยเรานะคะ ยังไงซะก็จะมาง้อ จะมาคุยกัน ยังไงเขาก็จะติดต่อคุณนะ ชาวราศีตุล เพราะได้ไพ่แห่งการติดต่อสื่อสารขึ้นมาถึง2ใบนะคะ จาก4ใบเนี่ย แล้วก็อยากจะง้อด้วย อยากจะให้เราให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีความ อะไรที่เราไม่เข้าใจเขาอยู่ ก็ได้ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ เราเข้าใจก็ได้ในบางส่วนนะคะ หรืออีกหนึ่งก็นัยยะก็คือว่าถ้าเขาเป็นผู้กระทำเนี่ยเขาก็ยังเสียดายเรานั่นแหละ นะคะ อาจจะบอกเราแต่บอกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เสียดายเรานะ เพราะว่า ในส่วนที่เขามองเราเนี่ยนะคะ เราเป็นเดอะสตาร์เลยนะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าตรงสเปคเขา เราเป็นคนที่เขาเรียกว่า มีหน้ามีตาทางสังคมไหมนะคะ มีคนต้องการเราเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเราเป็นเหมือนกับเป็นดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นดาวเด่นก็ได้ด้วย เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ ดูดีในสายตาเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฐานะการเงิน การงานนะคะ หน้าตาทางสังคมอะไรอย่างเงี้ย ความเก่งด้วยนะคะ ความสำเร็จในชีวิตของเราก็ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราเก่งนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็นั่นแหละนะในส่วนที่เขาเสียดายเรา แล้วก็ความที่เรามีฐานะด้วยนั่นเองนะคะ ทุกอย่างดูดีไปหมดนะ ในสายตาเขาอ่ะ เขาก็เลยเสียดายไงนะคะ เป็นไปได้ว่ามีโอกาสที่เขาจะ ยังไงล่ะ จะพยายาม มาเอาเราคืนให้ได้อะค่ะ จะง้อเราให้ได้อะ ไม่ยอมเสีย ยังไงก็ไม่ยอม ยังไงเขาก็รักเรา นะคะ ยังไงเราก็คือเบอร์หนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะหันหลังให้เขา หรือว่าใครจะหันหลังไปแล้วในตอนนี้ แต่ใจยังเป็นห่วงเสมอ ยังคิดถึงเสมอนะคะ เขาเรียกว่าความโหยหา ความ ห่วงหาอาทรไหม จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เอาล่ะ ชาวราศีตุลนะคะ จะมีการ action อยู่นะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ เพราะฉะนั้น นะคะ มีโอกาส ที่เขาจะกลับมาเคลียร์ กลับมาคุย ไม่ใช่คุยนะคะ กลับมาคุย ถ้าคุณ รอเขาก็ เตรียมตัวรอเลยนะคะ ปูเสือรอเลย อาจจะเกิดขึ้น ในเร็วๆนี้ หรือไม่ก็บางท่านเนี่ยก็คืออาจจะอยู่ในช่วงของปลายๆกรกฎาคมต้นๆเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ แล้วแต่ช่วงวันเกิดของเรา แล้วแต่พลังงาน ซึ่งมันจะตามกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้เนาะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้ชาวราศีตุลเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางทีสามารถที่จะสลับพลังงานกันก็ได้ ตรงนี้ไม่แน่ไม่นอน เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเรานะคะ ก็ขอให้เป็นแนวทางเนาะ ส่วนท่านที่อยากจะเปิดดวงชะตาโดยตรงเนี่ย สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ได้ฝากดีไลน์ที่ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ